เศร้าคุณซันนี่นะครับก็ได้จากไป แล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ซึ่งเมื่อวานนี้ข่าวออกมาก็ทำนองว่าคุณซันนี่นั้นเขาหมดสติ
ค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะศพคุณซันนี่ทำไมมาอยู่ที่ชั้นล่าง
ชั้นล่าง
ของที่อยู่เพราะว่าคอนโดเขาเนี่ยเขาอยู่ชั้นสี่ใช่ไหมครับแต่ว่าทางนิติบุคคลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะหน่วยกู้ภัย
อืม ค่ะ
ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาก็ชี้แจงแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าคุณซันนี่นั้นมีอาการป่วยหนักมากจนกระทั่งนิติบุคคลของอาคารเนี่ยนะฮะ ไปเจรจาขอให้ไปโรงพยาบาลแกไม่ยอมไป
อืม
ทางนิติบุคคลก็เลยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
นะครับให้ไปช่วยเจรจา
ให้มาเจรจา
ก็ไปช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมจนแกยอมที่จะไปโรงพยาบาล
อืม
ระหว่างนั้นก็ประสานหน่วยกู้ภัยเพื่อไปรับตัวคุณซันนี่
ค่ะ อืม
แต่ว่าเพื่อให้สะดวกเจ้าหน้าที่ตำรวจกับนิติบุคคลอาคารก็นำตัวคุณซันนี่เนี่ยลงมารอที่ชั้นล่าง
อืม รอให้รถศูนย์กู้ชีพนเรนทรมาถึง
รอเผื่อว่ารถกู้ชีพมาถึงปั๊บจะได้
ขึ้นรถเลย
จะได้ต่อไปเลย
อืม
ไปโรงพยาบาล แต่ว่าจังหวะนั้นอ่ะพอลงมาถึงชั้นหนึ่งเนี่ยคุณซันนี่เกิด
ช็อก
ช็อกหมดสติ
อืม
ก็เลยมีการทำ ซี พี อาร์
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าไม่ได้
แต่ว่าศูนย์กู้ชีพไปถึงก็คุณซันนี่เสียชีวิตแล้ว
อืม ค่ะ
ก็เป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะ ญาติญาตินะครับหลานชายพี่สาวของคุณซันนี่ ยูโฟนะครับก็เดินทางไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับเพื่อไปรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศล นะฮะ ภายหลังจากที่ เสียชีวิตไปทุกคนก็อยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจนะครับญาติก็นำเอาชุดมาเปลี่ยนให้กับซันนี่นะฮะแล้วก็พยายามขอความเป็นส่วนตัวนะครับไม่อยากจะให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนเพราะว่า อยากโศกเศร้าอยู่นะครับพูดอะไรไม่ออกนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคุณนิกยูโฟนะครับเพื่อน สมาชิกในวงหนึ่งในสี่คนเนี่ยนะครับคอย ให้รายละเอียดต่างๆ
ค่ะ
กับสื่อมวลชนถ้าเผื่อว่า สื่อมวลชนต้องการรายละเอียดนะครับ หลานชายคือคุณอนันต์เนี่ยนะฮะให้ข้อมูลกับสื่อเหมือนกันนะครับบอกว่าคุณซันนี่ป่วยจากโรคไทรอยด์นี่แหละนะครับแต่เวลามีอาการป่วยเนี่ยเขาไม่บอกใครครับไม่บอกครอบครัวด้วย จะบอกก็ตอนที่หายแล้ว
อืม
แต่ตอนเขาเป็นๆเนี่ยเขาจะไม่บอกใคร
คืออาการดีขึ้นก็จะบอกว่าอาดี
คือเหมือนกับไม่อยากให้เป็นภาระของใครเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม ค่ะ
เออไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง
อือฮึ
คือใกล้ๆว่าเป็นสไตล์นึกถึงแต่คนอื่นน่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยนึกถึงตัวเองเท่าไหร่ ก็เลยไม่ทราบรายละเอียดว่า ป่วยหนักมากน้อยแค่ไหน
อืม
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตแพทย์นิติเวชก็แจ้งว่าระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนะครับ
อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะหลานชายก็บอกว่าอยากจะขอบคุณคุณเก๋ชลดา นะฮะดารานักแสดงที่ประสานมาว่าจะรับดูแลสุนัขสองตัวของคุณซันนี่เอาไว้นะครับ แล้วก็ทางญาติก็จะนำศพของคุณซันนี่ไป
อืม
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเหล่าย่านพระรามสองนะครับ แล้วก็มีพิธีรดน้ำศพนะครับในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา
อันนี้เป็นภาพล่าสุดเลยนะคะพิธีรดน้ำศพที่วัดเลานะคะ
ครับ อืม
ในภาพก็จะมีญาติญาตินะคะ พี่สาวนะคะ คนสนิท แล้วก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ย คุณโก้ธีรศักดิ์นะคะ
อืม
เดินทางมารดน้ำศพด้วย
ครับ
คุณโก้ธีรศักดิ์ พันธุจริยานะคะ
อืม
เป็นเพื่อนที่เรียนมัธยมมาด้วยกัน
โอ้เป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ ก็รู้จักกันมา
ครับ
สี่สิบ กว่าปีอะตามอายุเลยอะตั้งเริ่มเรียนมัธยมเนี่ยนะคะ
เออ ครับ
คุณโก้บอกว่าทันทีที่ทราบข่าวช็อกและตกใจมาก ไม่คิดว่าเพื่อนที่ตนเองรักนั้นเนี่ยจะมาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
อืม อืม
ที่ผ่านมาซันนี่ไม่เคยบอกเลยว่าตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยขนาดไหน ที่ผ่านมาเหมือนกับไม่อยากให้เพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดเป็นห่วงในอาการเจ็บป่วย
ครับ
จะมาบอกก็ตอนดีขึ้นนะคะ แล้วในกลุ่มไลน์เนี่ยเขาก็มีกลุ่มแชทกันอยู่ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็ไม่เห็นมาแชทมาคุย ก็คิดว่าอ๋อคงยุ่งเรื่องงานมั้ง เพราะว่าเขายึดอาชีพดูดวงมาตลอดนะคะประกอบกับ
อืม
คุณโก้บอกว่าตั้งข้อสังเกตคือคุณซันนี่เนี่ยมีอาการซึมเศร้าร่วมด้วย
อืม
เนื่องจากเป็นคนที่รักความสันโดษไม่ค่อยระบายความทุกข์ให้ใคร
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะมีสุขภาพจิตสุขภาพกายไงก็ไม่ค่อยระบายให้ใครฟังนะคะ
อืม
เรามีเสียงคุณโก้ใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ส่วนคุณนิกยูโฟค่ะ เพื่อนร่วมวง ก็เล่าถึงความประทับใจหลายสิบปีที่ผ่านมาผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกัน
อืม
ยังบอกด้วยนะคะว่าไม่อยากให้เขาห่วงอะไร อยากให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ
อืม
เพื่อนก็จะดูแลครอบครัวและ คนที่เขารักให้
ครับ
นะคะ
ก็พิธีฌาปนกิจศพคุณซันนี่นะครับก็จะมีขึ้นในวันอังคารนี้นะครับที่วัดเหล่า พระรามสองนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัว ของคุณซันนี่นะครับอายุก็ยังไม่มากนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วโรคที่เป็นก็แหมเป็นก็บอกเป็นกรรมพันธุ์นะคะที่เป็น
เออ ครับ อืม
เนื้องอกในในในท่อท่อน้ำดีอะนะคะ
ครับ อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับชีวิตคนเรานะเออเรารู้วันเกิดนะ
อืม ค่ะ อ่ะ มาดู ค่ะ
ทุกคนรู้วันเกิดนะแต่วันตายนี่ไม่มีใครรู้จริงๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีใครรู้หรอกหมอดูก็ว่าไปอย่างนั้นแต่ว่าความจริงก็คือไม่รู้ว่าวันไหนเพราะฉะนั้นเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดประมาณนั้นนะครับ
อืมอืมอืม อืม อืม ทำรายการวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ คุณกำภู
ทำรายการ